สังเกตนะ โจทย์ฟิสิกส์เนี่ย มันจะไม่ได้บอกทุกอย่างมาในข้อสอบนะ เราจะต้องรู้คำศัพท์ รู้ keyword เอง อย่างตัวเนี้ยสิ่งที่โจทย์มันให้มา ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย เราก็จะรู้ว่ามันให้แรง มันให้มวลมาใช่ไหม แล้วก็เวลา อ่ะ มี F มี M มี T แล้วโจทย์ถามหา W ก็คืองานใช่ไหม เพราะว่ามันถามหน่วยจูล แต่ทีนี้มันคำนวณได้ไหมอ่ะ มันก็จะหายังไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันจะขาดบางตัวไป เราก็ไปดูก่อนว่า เอ๊ะ สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย มันใช้สูตรอะไรนะ ก็พี่ก็เขียนออกมาเลย มันมีอยู่สูตรเดียวอ่ะ แต่ละบทอ่ะ สังเกตดีๆ อันเนี้ยก็จะเป็นสูตรงานเนาะ งานเท่ากับ เอฟ เอส cos theta แล้วก็ไปเช็คทีละข้อเลยว่าอะไรบ้างที่เรารู้แล้ว อะไรที่เรายังไม่รู้ อย่างอันนี้ F เราให้มาแล้ว S เรารู้หรือยัง ยังไม่รู้ ส่วน cos ก็คือตัดทิ้ง อ่ะ ทีนี้ถ้าเรายังไม่รู้ S เราก็ต้องไปหา S ออกมาก่อน ไม่งั้นมันก็จะคำนวณไม่ได้ และทีนี้มันก็จะโยงไปกับบทที่สองใช่ไหม เนี่ยแหละฟิสิกส์ ถ้าเกิดว่าบทก่อนหน้านี้เราไม่แม่นใช่ปะ พอเรามาเรียนบทถัดไปอ่ะ มันก็จะมึนๆ เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ มันจำสูตรไม่ได้ เออ อย่างตัวนี้เราอยากได้ S เราก็กลับไปเช็คสูตรสุวัต สูตรสุวัตก็คือไอ้อีห้าสูตรใหญ่ๆนั่นแหละในบทที่สองเนาะ อันนี้มันให้มามี S U V A T